ครับสวัสดีครับ FC ครับทักทายกันตอน เย็นๆกับบรรยากาศฝนตกหนักวันนี้นะครับที่ค่าย514นะฮะ และก็หลายๆพื้นที่ด้วยกันนะครับ วันนี้ฝนตกหนักมากประมาณสัก เริ่มตกตั้งแต่ 16 นาฬิกา ตรงจนถึงป่านี้ก็ยังไม่แล้งนะฮะ ทำให้ น้ำป่าไหลหลากนะครับ ไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับเมื่อกี้ก็ได้ รับแจ้งมาจาก นายพะวงเปรมจิตผู้สื่อข่าวของเรานะตอนนี้ท่วมบ้านผู้สื่อข่าวแล้วนะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยว ให้ไปชมบรรยากาศกันนะครับและก็หลายๆพื้นที่โดยเฉพาะ หมู่ที่ 5 ก็ จะมีที่ค่าย514บ้านนายพะวงเปรมจิตนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะแถวซอยเวียงชัยกันด้วยนะครับวันนี้ฝนตกเยอะมาก นะฮะ ที่ผ่านมาก็ ถือว่าตก ก็เยอะกันพอสมควรแต่วันนี้เยอะกว่าเพื่อนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมให้ดูภาพกันนะไปดูภาพกันเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ผู้ที่อยู่ที่ต่ำ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ น้ำป่าไหลหลาก ฝนตกหนักกันด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ โดยเฉพาะนาย บ้านนายพะวงเปรมจิตผู้สื่อข่าวของเราก็จะน้ำ ท่วมมอเตอร์ไซค์น้ำท่วมบ้านนะต้องนะฮะก็ประมาณระดับน้ำก็ประมาณหัวเข่าได้นะฮะ ก็ถือว่าเยอะมาก นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็อะไรเสียหายบ้างนั้นเดี๋ยวยังไม่ทราบเพราะน้ำ ยังท่วมกันอยู่นะครับ นะฮะ โดยเฉพาะซอยเวียงชัยก็ได้ เห็นคลิปเมื่อกี้นะฮะที่ทีมงานก็ได้ส่งมาก็ ถนนตัดขาดไม่สามารถผ่านทางซอยเวียงชัยได้เพราะว่าน้ำระดับน้ำสูงมากกันเลยทีเดียวนะครับ ก็โปรดระมัดระวังกันด้วยในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะฮะ เราในนามของทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73ก็ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ไปดูบรรยากาศทั้งหมดกันเลยนะครับ